คือ การผสมมือนะครับ นี่จากสร้างเลียง ทีมงานไงนะครับ นี่สมมือทอสองนะครับ นี่บอกครับผมนี่
ก็ผ่านไปแล้ว
อืม สมมือนะครับอาจจะจักบังนี่สร้าง
ได้สองบังเฮ็ดสองบัง
สองบังนะครับนี่ครับ
ก็ได้เฮ็ดหลายเนาะสองบังก่อน
เก็บทอสองนะครับบังไฟแบบ จุดประเพณีบ้านเฮานี่แหละครับ หลายขู่หลายคนว่าสมมือแนวใดนี่แหละครับ การผสมมือนะครับ นี่ครับบล็อก อัดได้ได้บังไฟนิ้วกับบังไฟทอสองนะครับ
กินแล้วมันเหนียวกินครับเลยวะ ไปกินแห้งเลย
อืม